สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกกุ้งหรือว่าป่นกุ้งอีสานบ้านเฮานะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีกุ้งนะคะ จะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เลย แล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะ วันนี้เราก็จะใช้กระเทียมพริก หอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะคะ ใครจะเพิ่มข่าหรือว่ามะเขือเทศลงไปก็ได้นะคะ คั่วทุกอย่างนะคะในกระทะให้เข้ากันให้หมดนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับไหม้มาก เอาแค่เราเห็นว่ากำลังหอมนะคะกำลังดีเลยนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เทใส่ในครกนะคะ แล้วก็เติมผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความไม่ให้มันกระเด็นแล้วเราก็ตำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้ไม่ต้องละเอียดมาก เอาแค่พอดีพอดีนะคะ เอาแค่เราเห็นว่ามันเข้ากันแล้ว เครื่องเข้ากันแล้วนะคะ ค่ะ เมนูนี้นะคะก็ถ่ายไว้ตั้งหลายวันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลวกกุ้งนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปในหม้อเลย พอกุ้งสุกนะคะ เราก็เอาไปใส่ในครกที่เราตำเครื่องเอาไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ใส่แบบร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราตำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ด้วยมะนาวนะคะ เราใส่มะนาวลงไป 3 ซีกนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะ เพราะว่าเราจะใส่ไปชิมไปนะคะ ถ้าเราใส่เยอะๆ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปเนาะ ให้ทำกับข้าวเนี่ยใส่ไปชิมไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ได้มาจากแม่ค้าที่ขายส้มตำนะคะ เขาให้มานะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรของเขาเองค่ะ แล้วก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันสักนิดนึงเนาะ แล้วเราก็เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ หลังจากเติมน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หรือว่าจะตำอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เมื่อได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ไปเรียกพ่อบ้านมาชิมค่ะ ดูหน้าตาเหมือนจะอร่อยมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ ป่นกุ้งของเรา เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากให้ทำเมนูอะไรเม้นต์มาได้เลยนะคะ มาเด้อกินข้าว